ผมขาดแดงสุดท้ายแล้วนะ พี่มนทาสวัสดีครับ ใช่ไหมแดงสุดท้ายปะ ใช่ขาดแดงสุดท้ายแล้วทุกคน พี่เมตตาสวัสดีครับ แดงสุดท้ายแล้วนะ ไหนใครจะปิดหนึ่งใบแดงสุดท้าย หนึ่งใบแดงอีกหนึ่งใบแดงพี่หมอจะปิดให้ห้าแดง
ว่า ฮะ บอกยายสิ ไปบอกยายก่อนเร็ว
จะบอกพี่
ไปบอกพี่แยมมาแล้ว
พี่เย็นพาเรียก
ลุงอยู่ไลฟ์สดอยู่
ก็เรียกพี่แยม
ไปเรียกยายไปเรียกยายก็ได้ไปบอกหนูอยู่ไลฟ์สดอยู่ไปเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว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 เราจะได้เต้นลงช่อง TikTok กันแล้วนะ เร็ว ทุกคนอีกหนึ่งแดงสุดท้าย อีกหนึ่งแดงสุดท้ายนะครับจะได้50แดงแล้วนะพี่หมอนจะปิดให้อ้าวมาแล้ว ไม่ครับ
ยายพาน้องไปขี้หน่อยดิ น้องไปขี้
มันบอกอย่าไม่ไปขอบคุณครับพี่ทุยทิพย์หนึ่งแดง ขอบคุณครับ ครบแล้ว5แดงไปแล้วขอบคุณครับพี่หมอนได้ชาลินมาแล้ว เต้นลงช่องให้ดู โอเคปะขอบคุณทุกๆแรง support ทุกๆกำลังใจทุกๆความรักความเมตตานะครับทุกคนทุกๆรายชื่อที่ทุกคนติ้งมาให้อ่ะผม cap ไปหมดแล้วนะ ผมจะลงขอบคุณในช่องบ้านฟ้านะขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่หมอนเดี๋ยวจัดไป เต้นคู่กับน้องยิวนะ ปังๆนะครับลูกขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆความรักความเมตตาที่มอบให้กันเลย ที่บ้านอากาศมันร้อนแบบร้อนอบอ้าวเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย คืนนี้จะรอดฝนไหม คืนนี้จะรอดฝนกันไหม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณพี่หมอนที่มาช่วยพี่นะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแรงร่วมใจเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกกันว่าร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดีเดี๋ยวผมไปหาเพลงเต้น TikTok แล้วก็จะมาเต้นลงช่องให้ดูนะครับชาลี ครับตอนนี้ผมก็ดีใจแล้วเห็นปะ ชีวิตออนไลน์ไม่ขออะไรมากครับขอแค่มีคน support มีคนให้กำลังใจผมก็ดีใจแล้ว ใช่เมื่อวานแปลกนะ พอไม่มีลิเกฝนไม่ตกเลยแต่พอมีงานแล้วฝนตก